นะครับ อันนี้ลูกค้าส่งเครื่องมาขายนะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามาจากที่ไหนนะฮะ ส่ง ดี เอช แอล นะครับ ส่งมาได้ได้สองวันแล้วนะครับ เพิ่งถึงวันนี้นะครับ ผมก็จะมาแกะเครื่องเช็คเลยนะครับ ว่าลูกค้าส่งรุ่นไหนมานะครับ แกะเลยครับ นี่เพิ่งถึงนะครับ ผมก็จะแกะเลย มาจากกทมนะครับ ถ้าท่านไหนอยากขายก็เช็ครีวิวเลยนะครับ เช็ครีวิวแล้วส่งมาเลยนะครับ มาครับมาเช็คกันเลย นี่ลูกค้าส่งมา เห็นบอกว่าส่งมาสองตัวแต่ส่งมาตัวเดียวนะครับ ลูกค้าไม่ได้แจ้งนะครับ เดี๋ยวต่อไปลูกค้าต้องแจ้งผมด้วยนะครับ ว่าถามไปสองตัวส่งมากี่ตัวอะไรอย่างเงี้ยครับ ส่งมาตัวเดียวนะครับ ส่งเรียวมีมานะครับ ก็จะมาเช็คสภาพเลยนะครับ ว่าสวยไหมครับ มีรอยอยู่นะครับ มีรอยด้านตรงตูดนะครับ ฟิล์มนะครับ ฟิล์มมีรอยนี่มานะครับ ผมก็จะแกะ แกะดูเลยครับ ไม่เสียเวลา มีรหัสนะครับ มีรอยตรงนี้นะครับ ไม่สวยเท่าไหร่นะครับ ก็เลนกล้องนะครับ ขอบขอบโอเคครับ เดี๋ยวผมทักหาลูกค้าก่อนครับ